สวัสดีครับ
เมื่อก่อนน้ำหนัก
ผมณัฐวุฒิ โสดา ขณะนี้เราได้มีการจัดประชุมสัมมนา
ตอนนี้เหลือน้ำหนัก 59
ที่อยู่ประเทศ
ลดลงไปแค่ 15 กิโล ก็คงเห็นว่าดีขึ้น อ้วนนี่ไม่สวยแน่นอน แต่ลดหุ่นลงมาสุขภาพดี ปัญหาเรื่องโรคสะเก็ดเงินดีขึ้นนะครับ นี่คือเขากำลังบำบัด คนนี้จะใช้เวลานาน เพราะโรคนี้มันเป็นโรคเรื่องของภูมิต้านทานบกพร่อง เป็นความผิดปกติของร่างกาย เพราะฉะนั้นจะทานอยู่ 6 เดือน โดยทานเพียว เพียวก็คือทานเฉพาะตัวนี้ไม่ทานข้าวอยู่ 2 เดือน แล้วทานร่วมกับอาหารอีก 4 เดือน ซันนี่คิมบอกว่าโรคนี้นะ คุณจะไม่กลับมาเป็นอีกนะครับนะ ตอนนี้ทานไปแล้ว 20 วัน
នេះលោកមិញយើងឃើញ
คุณอนันต์นะ เมื่อก่อนนะครับ น้ำหนัก 68 ก่อนไปนะครับ ครับผมนะ หลังจากกลับมา 10 วัน เอา 10 วันนะครับ 10 วันแรก ลดไปเหลือ 63.8 น้ำหนักลดไป 5 กิโล 1 ขีด ใน 10 วันลดไป 5 โล เยอะไหม 10 วันลด 5 โล เยอะไหม แต่มีคนลดได้ถึง 7 โล 5 ขีด 10 วันลด 7 โล 5 ในความเป็นจริงถ้าอดอาหารจะเหนื่อยไหม เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม แต่เชื่อไหม ไม่เหนื่อยนะ ดูนะครับ นี่ของพี่อนันต์ ที่เห็นนะครับ ที่เห็นมีเนี่ย เนื่องจากว่าพี่อนันต์เนี่ยทำงานอยู่ในโรงงานแห่งหนึ่งในประเทศไทยนี่แหละ ที่มีสารพิษเยอะมาก แล้วก็คน
គាត់ធ្វើការងារនៅរោងចក្រមួយ ហើយគាត់ធ្វើការរោងចក្រដែលមានជាតិគីមីច្រើនទៀត ខ្លួនគាត់កើតរោគ
รุ่นเพื่อนรุ่นพี่ที่ทำงานอยู่ตรงนี้จะเกษียณอายุประมาณสัก 55
បងប្អូនដែលធ្វើការក្នុងរោងចក្រគីមីហ្នឹង គឺត្រូវការបញ្ចប់ធ្វើការងារហ្នឹងអាយុ55ឆ្នាំ
และต่อมาอีก 4-5 ปีก็จะเป็นมะเร็งเสียชีวิตหมด
ហើយក្រោយមកទៀតតែ 10 ឆ្នាំឬ 20 ឆ្នាំ គឺកើតទៅជាមហារីក
สารพิษเยอะมาก
ស្លាប់ទៅ
เขาทานตัวนี้ร่างกายเขาเลยขับพิษออกมานะ ทางผิวหนัง
យើងហូបអាហារនេះដើម្បីឲ្យត្រឡប់មកវិញនៅជាតិពុល ជាតិគីមីចេញមកវិញ
ครับนะ ส่วนร่างกายของเขานะครับ จะเห็นว่าหุ่นดีขึ้น อันนี้แค่ 10 วันนะครับ
នេះត្រឡប់មក 10 ថ្ងៃ
หายนะ
ពោះគាត់ហើយ ហើយគេណែនាំខ្លួន
หล่อนะ พุงไม่มี พุงยุบ ไหนพี่ตินเสม็ดยืนขึ้นสิ โทษนะฮะ หันหน้าไปทางท่านผู้ชม หันหน้าไปทางเพื่อนหน่อย ไหน เอาขึ้นหน่อย เอาขึ้นหน่อย เห็นไหมฮะ มีพุงตรงนี้จะหาย ตรงนี้จะหายไปภายใน 10 วัน ดีไหม เอาไหม เอาไหม ตรงนี้จะหายไปภายใน 10 วัน หล่อขึ้นด้วย สุขภาพดีด้วยนะครับ
អូនេះកញ្ញា
อันนี้พนักงานของเราน้องโจ้
ភ្នាក់ងារ
น้องโจ้ไม่รู้ไปไหนนะครับนะอันนี้ก่อนไปเกาหลี ดูหน้าครับ หน้าบานเป็นจานเป็นเชิงอะไรนะเป็นเชิงจานนะหน้าบานนะ แต่หลังจาก10 วัน น้องโจ้น้ำหนักลดลงไป 4.4 กิโลกรัม เขาโครงความสวยเริ่มกลับมาเหมือนตอนสมัยสาวๆแต่ตอนนี้อายุ 35 นะครับนะ Body age Metabolic age ของเขานะครับ50 52 ถ้าจำไม่ผิด แต่ตอนนี้น้องโจ้นะครับหลังจากเข้าคอร์สนะฮะแล้วก็น้องโจ้ทานอีกต่ออีกเป็นคอร์สที่2แล้วก็จะทานต่อไปจนครบ4คอร์สนะ body age เขาอยู่แค่40 กว่าๆจากใครที่สูงๆจากพี่ที่สูงๆใช่ไหมมันก็จะลดลงนะร่างกายกลับเป็นหนุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับ เห็นไหม ดูเผินๆก็จะไม่ดูไม่ค่อยออกมากเพราะมันลด 4.4 แต่อย่าลืมว่าภายใน 10 วันนะครับภายใน